พี่น้อง อยู่ในป่าโจดได้ปะเนี่ย บัดขากลับก็หักเอาหน่อโจด ความจริงก็หักเอาซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง หักเอาเป็นประจำ เวลามาหาเห็ดอยู่ภู ก็สิหักเอาหน่อโจดเมือนำ ไป หลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเนาะ อันนี้เป็นป่าโจด ป่าหน่อไม้โจดทั้งนั้นเลย ความจริงหน่อไม้อยู่สวนเฮาก็หลายหลายแฮง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปบริหารจัดการทรัพยากรในสวน ก็คือหน่อไม้นี่เนาะค่ะ สิไปตัดแล้วก็เอามาเฮ็ดอัดถุงไว้ กินยามมันบ่มีคือกันล่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอหมุ่นกอโจดก่อน พาพี่น้องหมุ่นลายตาจักหน่อยก็ให้อภัยกันแหน่เด้อ ก็จั่งเห็นอยู่เลาะนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งจักหน่อยกันนะ แม่นบ่น้อ เขาเจ้าหักไปแล้ว อ้าว แม่นอยู่เนาะ หน่อหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ จั่งซี้จั่งสิแกงแซ่บแท้เด้พี่น้อง เอาไปปอกต้มไว้ซะก่อน ฮอดยามบ่มีพู้นล่ะมันสิอยาก ยามมีมันบ่ค่อยอยากดอก นะคะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง แม่นบ่นี่ คืออยู่ในหนามแท้น้อ แต่ก็หน่อใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมุ่น หน่อใหญ่เลยเนาะค่ะ สำหรับหน่อโจด เพราะว่าหน่อโจดนี่ เขาเป็นหน่อไม้ที่หน่อน้อยๆ น้อยๆ อื้อ หวาน ถ้าหน่อใหญ่ขนาดนี้ถือว่าใหญ่นะคะ อืม ไปค่ะ หาต่อ พี่น้องเห็นบ่ ดำๆ นี่บ่แม่นหยังนี่ อ้าว เบิ่งดีๆ อันนี้หน่อโจดจ้ะ พุ้น กอนี้แฮงหลาย ซากลากอยู่ โอ้ย สะออนเด้อีพ่ออีแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่อกอเดียว เสร็จละพี่น้อง คือจังเห็นอีกอยู่ อ๋อ พุ่น แสดงว่าทางนี้ มื้อสองมื้อนี่บ่ทันได้มีไผมาเนาะ เขาเจ้ามาหลายมื้อแล้ว โอ้ย มดกัดพี่น้องเอ้ย กล้องสั่นกะ เบิ่งเบิ่งอดสาเบิ่งไปเด้อพี่น้อง อื้อ อืม สะอ่อนหน่อโจด สิบ่เอาก็แซ่บกว่าหน่อไม้พู้นเด้อ เห็นว่า แต่หน่อไม้ก็แซ่บคือกันล่ะ ก็สิได้ไปหาเก็บ มาเฮ็ดไว้คือกันล่ะ หน่อไม้อยู่นาก็ได้ บ่ถิ้มบ่ปะดอก หาอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง หามันมี อ่ะ ย่างหาอีกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หน่อหนึ่ง อันนั้นก็หน่อหนึ่งเห็นแล้ว เดี๋ยวเอาหน่อน้อยนี่ก่อน อึ๊บ พี่น้องเราเห็นบ่นี่ แดงๆ ไป มาเอาหน่อใหญ่ค่ะบัดนี้ อื้อ คือหนามแท้เนาะบัด เข้าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย หาทางก่อนเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ค่อยๆคลานเข้ามาเอาเด้อนี่ อืด อืม หน่อน้อยๆนั้นบ่เอาดอก สิเอาหน่อใหญ่ทางพุ่น ออกมาทางนี้จักหน่อย เอาได้ซ้ำเอาได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ก่อนนี้สิเนาะ อ่าสรุปผลประกอบการของเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง สรุปผลประกอบการของเฮามื้อนี้ ได้ หนึ่งคุเต็มๆพูนๆนะคะ สำหรับเห็ด แล้วก็หน่อโจดอีกหนึ่งถุงใหญ่เนาะ โอเคค่ะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวจะต้องไปบริหารจัดการทรัพยากรในสวนก็คือหน่อไม้เนาะค่ะ ต้องเอามาตัดแล้วหน่อโจดนี่ก็ต้องเอาไปปอกอยู่นาไปนึ่งไปต้มพร้อมกันกับหน่อไม้อยู่นาเนาะค่ะ อันดับแรกตอนนี้ก็คือต้องล้างเห็ดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ